สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์กันต่อนะคะ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ธรรมดานะคะ นะ มี VIP ก็จัด VIP มีธรรมดาก็จัดธรรมดา เพราะว่าเลขเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นวิเคราะห์ดาวนะคะ ดาวคืนนี้นะคะ เราคิดว่าจะมาตัวนี้นะคะ ดาวโจนส์เราคิดว่าจะมาตัวนี้นะคะ 7 8 6 2 3 ค่ะเพื่อนๆนะ มันจะมาตัวนี้แหละนะคะ จัดไปที่ 7 กับ 8 นะคะ ฟัน 7 แล้วกันนะคะ 7 3 นะคะ 8 3 7 2 8 2 นะคะ แล้วก็ตัวไหนเด่นนะคะ ก็จะมีประมาณ 27 นะคะ 27 28 ค่ะ 26 นะคะ แล้วก็2 26 แล้วก็ 29 กลับหัวนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะนะ 3 ตัวก็น่าจะมาก็ 7 2 7 2 6 นะคะ 726 แล้วก็ 7 6 2 763 ค่ะ แล้วก็ 768 นะคะ 763 แล้วก็ 768 3 คือ 8 8 คือ 3 มันจะหนีไปประมาณนี้นะคะนะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าหวยจะออก ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก นี่เป็นแนวทางดาวโจนส์ของเรานะคะนะขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดค่ะ บ๊ายบาย